มื้อนี้เนาะทุกคนข้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศการขี่รถไฟไปรังสิตเนาะทุกคน ว่ามันสิเป็นแนวใดไปไปกัน สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใฝ่ฝัน Channel มื้อนี้ข้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศการขี่รถไฟไปรังสิตเนาะทุกคน ว่ามันสิเป็นจั่งใดไป
ขั้นตอนแรกข้อยก็นั่งมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ
ไปกัน
อันนี้แม่นข้อยเอิ้น Grab เอาเนาะ ค่า Grab นี่ประมาณ หนึ่งร้อยซาวสองบาท
และแล้วทุกคนค่อยได้มาฮอดสถานีชุมทางตลิ่งชันแล้วเนาะก็จะเดินทางไปเปลี่ยนสายอยู่อ่าสถานีบะกลางบางซื่อเนาะทุกคนเบิ่งบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยช่วงนี้ประมาณแปดโมงเกือบเก้าโมงนี่แหละเนาะอ่าบ่ค่อยมีคนปานใดไปสนะก็ไปซื้อตั๋วกันทุกคนเมื่อกี้นี้ค่อยเข้าไปซื้อตั๋วเนาะแทบบ่อยากเชื่อหูเจ้าของเลย เพราะว่าตอนออกมาค่อยเบิ่งนำเน็ตว่ามันประมาณราคาน่ะประมาณสี่สิบสองบาทเนาะแล้วค่อยมาจริงๆแล้วมันคือซาวบาทเออยี่สิบบาทคือแบบเออถูกแฮงหั้นนะบ่รู้ว่ามันมีโปรโมชันหยังเนาะช่วงนี้แต่ค่อยมาวันอาทิตย์ ตอนนี้รถออกประมาณเก้าโมงซาวนาทีเหลืออีกประมาณสิบนาทีเดี๋ยวค่อยสิไปท่าอยู่ชานชาลาแล้วเนาะไป ตอนนี้ค่อยกำลังลงบันไดเลื่อนไปท่าอยู่ชานชาลาเนาะขึ้นบันไดเลื่อนอีกตอนนี้เราขึ้นมาฮอดชานชาลาที่หนึ่งแล้วเนาะบ่ค่อยมีคนปานใดเลยทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์แน่เลยตอนนี้รถไฟสายสีแดงก็มาฮอดเราแล้วทุกคนเนาะเข้าไปกันเลย อยากนั่งอยู่จุดนี้เนาะ วันนี้บ่ค่อยมีคนปานใดเลย อยากจะบอกว่าเข้ามาทางในนี่ แอร์เย็นฉ่ำเลยทุกคน ตอนนี้รถออกประมาณเก้าโมงสามนาทีเนาะทุกคนเรามาเบิ่งกันว่าสิเดินทางไปสถานีกลางบางซื่อใช้เวลาประมาณ จักนาทีเนาะ อันนี้สามนาที
สถานีต่อไป บางบำรุ The next station is บางบำรุ Station.
อันนี้เป็นบรรยากาศข้างทางของรางรถไฟนะทุกคน ได้ยินเขาบอกมาว่า รถไฟสายนี้มันสิวิ่งคู่ขนาน แล่นคู่ขนานกันกับรถไฟทางไกลสายใต้เนาะ อันนี้ก็คือสิแม่นแหละว่าได้ ด้วยความที่ นั่งรถไฟแบบ คือคนบ่เคยนั่งรถไฟไปไกลไปไกลปานนี้จักเทื่อนะนี่ๆรถไฟมาแล้ว ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้น คือก็บ่เคยเห็นนี่แหละ ก็บ่เคยเห็นอีหลีบ่เคยเห็นแบบใกล้ชิดปานนี้หั้นนะ คนบ้านนอกก็แบบนี้แหละทุกคน
รถไฟกำลังจะถึงสถานี บางบำรุ We will be arriving shortly at บางบำรุ Station.
แล้วเราค่อยก็ได้มาถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วเนาะทุกคนเนาะใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็ฮอด สถานีกลางบางซื่อแล้วเนาะ ตอนนี้เขาสิลงไปอีกชานชาลาหนึ่ง ทุกคนค่อยมีเรื่องสิสารภาพ <laughs> คือค่อยลงผิดบ่อน ค่อยเข้าใจว่า ค่อยฟังผิดเนาะ คิดว่าเป็นสถานีบางซื่อบ่อนนี้หั้นนะ ที่จริงนะมันเป็นสถานีบางซ่อน <laughs> แต่ค่อยลงผิดบ่อนก็คือ ค่อยต้องไปเปลี่ยนสายอยู่สถานีบางซื่อเพื่อที่จะไปรังสิตแม่นบ่ แล้วค่อยลงผิดบ่อน ตอนนี้อยู่สถานีบางซ่อน ก็คือค่อยต้องได้นั่งท่าอีกประมาณสามนาทีเนาะ เออ ท่าต่อไปจ้า แต่ก็บ่เป็นหยัง มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ประมาณนี้ รอต่อไป รอต่อไป รถไฟใกล้มาแล้วทุกคน ข้อยกำลังจะได้ไปแล้ว มาแล้ว เบิ่งแผนที่จับดีบัดนี้ ตอนนี้เราอยู่สถานีบางซ่อนเนาะ อันนี้จะไปสถานีกลางบางซื่อ ตอนนี้ข้อยอยู่บางซ่อนโน่นนี่ บ่ผิดแล้วเนาะบัดนี้สิบ่ผิดแล้ว สิไปบ่อนนี้ ตืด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 อีกข้อยสิไปบ่อนนี้รังสิต ในที่สุดข้อยก็ฮอดแล้ว สถานีกลางบางซื่อ กรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ
Passengers can interchange to the North Line and M R T Blue Line
แต่ถ้าไผอยากไป อยากเปลี่ยนสายบ่อนนี้ก็ได้เนาะ เปลี่ยนสายไปรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ตอนนี้ข้อยก็มาฮอดสถานีกลางบางซื่อแล้วเนาะ เดี๋ยวข้อยสิไปถามรปภก็ว่าไปท่าอยู่อีกชานชาลาที่เท่าใด สถานีนี้ก็เป็นสถานีอ่าจุดใจกลางศูนย์รวมของรถไฟทุกๆสายเลยเนาะ มารวมกันอยู่บ่อนนี้หมดเลยทุกคน เบิ่งบรรยากาศก็คือทางใน กว้างขวางและก็ใหญ่ขนาด อ๋อทุกคนก็เห็นป้ายแล้วนี่รถไฟฟ้าชานเมืองบางซื่อรังสิตไปชานชาลาที่สามสี่ไปกันอ่ะ ชานชาลาที่สามสี่ ไปเลย
บ่อนนี้ก่อนที่สิฮอดสถานีบางเขน อันที่มันเป็นห้องแถวสีฟ้าฟ้านะ ข้อยเห็นว่ามันงามดีก็เลยถ่ายมาเบิ่ง
Doors will open on the left-hand side of the train. Doors will open on the left-hand side of the train.
ตอนนี้เราฮอดสถานีดอนเมืองแล้วเนาะ ไปต่ออีก ตอนนี้ข้อยก็ลงจากรถไฟฟ้าฮอดรังสิตแล้วเนาะทุกคน ใช้เวลาไปประมาณสามนาทีจาก สถานีกลางบางซื่อมาฮอดสถานีรังสิตเนาะ สาวนาทีห้าสาวห้านาทีนี่แหละเท่าที่กะเบิ่งหั้นนะ ซั้นก็ข้อยสิ ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เด้อทุกคน โปรดติดตาม อี พี ต่อไปเนาะว่าข้อยสิพาไปไส แต่มื้อนี้ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เนาะ บ๊ายบาย คันไผมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ